หวยวันพระเลขเด็ดวันพระมาแล้วนะคะ วันนี้ขึ้นแปดค่ำเดือนสามนะคะ ตรงกับวันที่เก้านะคะเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เป็นเลขเด็ดวันพระนะคะเราจุดธูปนะคะไหว้พระก็เลยถือโอกาส จุดธูปแนวทางเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ งวดนี้นะคะเลขเด็ดวันพระมีอะไรกันบ้างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะเลขธูปนะคะ งวดนี้นะคะนี่เลยนะคะเลขธูปที่เราจุดไหว้พระนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันพระนะคะ ช่อง สาม เอ นำมาฝากท่านผู้ชมให้รับชมได้รับ ลุ้น ลุ้นเลขไปด้วยกันนะคะนี่เลยนะคะเลขธูปนะคะที่โผล่มานะคะ นี่เลยนะคะเราจะ ค่อยๆถ่ายค่อยๆให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะนี่เลยนะคะเลขที่โผล่มาตัวแรกนะคะนี่เลยนะคะเลขเก้านะคะเลขเก้านะคะโผล่มาตัวแรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยนะคะ ค่อยๆโผล่มาค่อยๆเพื่อนเลื่อนมานะคะเป็นเลข นี่เลยนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะนี่เลยนะคะเลขที่โผล่มาคือเลขสามนะคะ สามนะคะ เก้าแล้วสามนะคะตัวสุดท้ายตัวที่สามนี่จะเป็นเลขอะไรนะคะนี่เลยนะคะค่อยๆดูกันไปนะคะ นี่เลยนะคะโผล่มาแล้วนะคะเหมือนเลข เหมือนเลขอะไรเอ่ยเหมือนเลขหกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เก้าสามหกนะคะเก้าสามหกนะคะเลขธูปวันพระที่เราจุด ไหว้พระแล้วก็เอาแนวทางตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมรับชมรับ พินิจพิเคราะห์ลุ้นไปด้วยกันนะคะเก้าสามหกนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้วันพระนะคะก็ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษไปนะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้เฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ